เปิดใจว่าที่เจ้าบ่าวว่านไฉกับความคิดสุดโรแมนติกฟังแล้วเขินแทน ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วสำหรับว่านไฉกับนางเอกอายกมลเนตร หลังหนุ่มว่านไฉเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางป่าทำเอาสาวถึงกับ stun ร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลพรากเลยทีเดียว โดยหนุ่มว่านไฉก็ได้บอกว่าอายคือคนทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดใสในทุกเช้าทำให้รู้สึกว่าอยากดูแลใครสักคนที่ดีที่สุดทำให้เรารู้สึกมีชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมา และทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินทางคนเดียวอีกแล้ว แต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆที่อยู่ด้วยกันเดินทางกันตลอดไปแต่งงานกันนะ ล่าสุดหนุ่มว่านไฉเปิดใจเป็นการขอแต่งงานแบบงงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปขอแต่งงาน และไม่ได้เตรียมตัวว่าจะขอแต่งงานในวันนั้น ก็คิดมาพักใหญ่แล้วว่าเราอยากจะแต่งงานกับอายก็เลยพกแหวนแต่งงานไว้ตลอดเวลา ซึ่งพกไปพกมาได้ประมาณครึ่งเดือน หาโอกาสเหมาะๆเพราะโอกาสพิเศษเราอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีภรรยาทั้งที อยากหาที่ที่พิเศษที่สุด ตรงนี้ก็เหมาะกับอายที่สุดเพราะเขาเป็นคนรักธรรมชาติ ตอนขอปุ๊บอายก็ทิ้งช่วงนาน ห้า นาทีแล้วก็เริ่มเจือนแต่สุดท้ายก็เป็นไปได้ด้วยดี อายก็ตอบตกลงและการแต่งงาน plan ไว้ปีหน้า ตามที่พ่อแม่ดูฤกษ์มาคือมีนาคมไม่ก็พฤษภาคม ก็ต้องดูสถานการณ์ ตอนนี้วางแผนไว้ว่าถ้าจัดได้ให้คนที่รักและสนิทมาในงาน แต่ถ้าไม่ได้จัดก็จัดเล็กๆในครอบครัวตามฤกษ์นั่นเองจ้า